เพื่อนๆว่าเหมือนไหม ผมว่าก็พอมีเค้าอยู่นะครับ ก็ตรงนี้ความต้องการของภรรยาก็คือ อยากจะได้ลิ้นชักแล้วก็ชั้นเอาไว้ใส่พวกกระดาษ reuse ต่างๆนะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Daddy's Tips ครับผม คุณภรรยาวาดรูปนี้มาให้นะครับ บอกว่าอยากจะได้ชั้นแบบนี้เอาไว้ใส่เอกสารนะครับผม ผมก็มาดูแล้วก็ เอาวะ จัดไป คลิปนี้ผมก็จะใช้ไม้สนนอก สาม อย่างนะครับ อันนี้ขนาดหนา สองจุดสาม เซนผมใช้ สี่ แผ่น แล้วก็ขนาดหนา ศูนย์จุดเก้า เซนผมใช้ แปด แผ่นนะครับ แล้วก็มีแผ่นกระดานอัดเอาเป็นพื้นลิ้นชักนะครับผม ส่วนของไม้ก็มีใช้แค่นี้เลย เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันนะครับ เริ่มแรกเรามาทำกล่องลิ้นชักกันก่อนนะครับ สำหรับลิ้นชักเราก็จะใช้ไม้หนา ศูนย์จุดเก้า เซน สาม แบบนี้นะครับ การประกอบเราก็จะใช้เครื่องยิงตะปู แล้วก็ตะปูลม เอฟ ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นที่เข้ามุมนะครับ ไปซื้อจากไดโซ แล้วก็เข้ามุมให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เราจัดให้ดีแล้วเราก็ยิงเข้าไปเลยนะครับ สี่ จุด หลักๆตรงนี้ก็แค่ว่าให้มันแนบจริงๆ แค่นั้นเองครับ เราก็จะได้กรอบสี่เหลี่ยมมาแล้ว แล้วเราก็จะเอาแผ่นเล็กนะครับ เอามาสอดไว้ตรงนี้ ตรงนี้เราแค่จับให้มันแนบๆแล้วเราก็ยิงตะปูเลยนะครับ สองรู อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ โอเค จากนั้นก็วัดตรงกลางนะครับ ลงมาประมาณ สามเซนครึ่ง แล้วก็เจาะรู ข้างในนี่ใส่แหวนล็อกเอาไว้หน่อยนะครับ แล้วก็ติดตุ่มมือจับเข้าไปนะครับ สำหรับแผ่นนี้เราสามารถใช้คัตเตอร์ตัดได้เลยนะครับ เอาคัตเตอร์ที่แข็งแรงหน่อย แล้วกรีดมันไปเรื่อยๆหลายๆรอบ เสร็จแล้วครับ เราก็จะทำทั้งหมด สาม อัน เสร็จแล้วเราก็จะได้ลิ้นชักมา สาม อัน นี่คือเสานะครับ แล้วก็อันนี้เป็นขอบด้านข้างที่เราจะติดกับเสา อันนี้เราก็จะทำชั้น แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการยิงตะปูเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็จะได้แบบนี้ เราก็เอาชั้นมาติดแบบนี้นะครับผม โดยที่แต่ละชั้นเราจะยึดด้วยดอก countersink แบบนี้ แล้วเราก็สามารถไขสกรูให้จมเข้าไปแบบนี้ได้นะครับ ซึ่งมันก็จะเข้าตามจุดที่เรา mark เอาไว้ นี้ แล้วหัวนี้เรียกว่าปลั๊กคัตเตอร์นะครับ แล้วก็เอาเศษไม้มา พอเราเจาะลงไปเราก็จะได้คล้ายๆปลั๊กไม้แบบนี้ขึ้นมา แล้วเราก็เอาปลั๊กไม้ตะกี้นะครับผมเอามาสอดเข้าไปในนี้ แล้วเราก็ใช้เลื่อยที่บางๆหน่อยเนี่ยเฉือนมันออกไป แล้วเราก็เอากระดาษทรายมาขัด เป็นไงฮะจะเห็นว่าเนียนกริบ อันนี้ข้างบนเรายึดสองจุดนะครับผมอันนี้หนึ่งข้างนะครับผม แล้วหลังจากที่เราได้มาสองอันแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะประกอบมันเข้าด้วยกันละ อันนี้เป็นจุดโค้งด้านหลังนะครับเราเอาไม้มาเสริมไว้สังเกตว่าไม้นี่มันจะหนากว่าเพื่อให้เราสามารถที่จะเจาะเข้ามาตรงนี้ได้โดยที่ไม่ไปโดนสกรู ตัวที่เราเจาะไปแล้วนะครับ ข้างนี้ก็เหมือนกันเลย อันนี้สำหรับด้านหน้านะครับเราก็จะเอาไม้อีกท่อนหนึ่งเนี่ยเอาไว้รองรับลิ้นชักด้านหน้าด้วยนะครับ อันนี้โครงเกือบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ หลังคาอันนี้เป็นส่วนหลังคานะครับเราก็จะใช้ไม้หนา ศูนย์จุดเก้า นี่แหละตัดมาสี่แผ่นแล้วก็ใช้ตะปูยิงเลยนะครับ ตอนนี้ผมใส่ปลั๊กเข้าไปหมดแล้วนะครับแล้วก็แผ่นที่เราตัดตะกี้เราก็จะใส่เข้าไว้ตรงนี้นะครับ ชั้นนี้จะเป็นชั้นที่สามารถใส่กระดาษเข้าไปได้เลยแล้วก็กล่องลิ้นชักของเรา ซึ่งตรงนี้การออกแบบก็คือว่าเอาให้ใส่กระดาษ เอ สี่ ได้ง่ายๆแล้วก็ลิ้นชักแต่ละชั้นก็ใส่กระดาษ เอ สี่ ได้ก็ตรงนี้ความต้องการของภรรยาก็คืออยากจะได้ลิ้นชักแล้วก็ชั้นเอาไว้ใส่พวกกระดาษ reuse ต่างๆนะครับผมก็คิดว่าน่าจะสวยถูกใจ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะเอาไปทำนะครับเดี๋ยวผมก็จะสรุปอัตราส่วนทั้งหมดนะครับผมอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปแล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Daddy Tip นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีคำถามเกี่ยวข้องกับการทำชั้นนี้นะครับผมก็คอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างเลยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ